สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาแล้ว โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาที ตามเวลาท้องถิ่นของนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สิบสอง ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติจอห์นเอฟ เคนเนดี ในนครนิวยอร์ก ณ ที่นั่น นายพิสาร มนวพัฒน์ เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันพร้อมภริยา นายวีรชัยพลาไสย เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์กพร้อมภริยา พันเอกออกรบ อมรัตน์กุล ที่ปรึกษาทางทหารประจำคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์กและภริยาเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังโรงแรมที่ประทับในนครนิวยอร์ก ณ ที่นั่น นายพรพงษ์กนิษฐานนท์ กงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กพร้อมภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ หัวหน้าสำนักงานต่างๆประจำนครนิวยอร์ก และคู่สมรส พร้อมทั้งข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงวอชิงตัน คณะผู้แทนถาวร และสถานกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กเฝ้ารับเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
หน่วยงานสมาคมองค์กรและคณะบุคคลร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังวันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมีพระสงฆ์สิบรูปจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดไตรมิตรวิทยารามรวมทั้งวัดมหาชัยและวัดขุนพรหมดำริจังหวัดมหาสารคามวัดนางนวลและวัดโคกกำจังหวัดกาฬสินธุ์วัดพรหมมหาจุฬามุนีพรหมรังสีและวัดนางรองจังหวัดนครนายกและวัดบางระหงจังหวัดนนทบุรีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วรับพระราชทานฉันเพลโดยมีนายประยุทธ์มหากิจสิริประธานกรรมการบริษัท พี เอ็ม Group จำกัดเป็นประธานในพิธีร่วมกับเจ้าภาพจากหน่วยงานต่างๆอาทิบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนบริษัท The One Enterprise จำกัดบริษัทสยามเทคนิคคอนกรีตจำกัดและบริษัทคอลเกตปรามโอลิฟประเทศไทยจำกัด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีคณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ สามสิบเจ็ด นักศึกษาหลักสูตรนักบริหารการยุติธรรมทางปกครองระดับสูงรุ่นที่สี่นักศึกษาโครงการฝึกอบรมการพัฒนาผู้บริหารระดับสูงสำนักงานตำรวจแห่งชาติรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองนักศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์รวมรุ่นคณะนักศึกษาหลักสูตรผู้นำยุคใหม่ในระบอบประชาธิปไตยรุ่นที่สองสถาบันพระปกเกล้า นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่สี่สิบหกและรุ่นที่ห้าสิบสองพยาบาลกาชาดรุ่นเจ็ดสิบเจ็ด นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร นักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการภาครัฐร่วมเอกชนรุ่นที่หนึ่งและบริษัท Eastern Plus Pack จำกัด ร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยมีพระสงฆ์จากวัดราชวรินทร์วัดใหม่ยายนุ้ยวัดดงมูลเหล็กวัดอัมพวาวัดกระจับพินิจรวมทั้งวัดบ้านหนองว่าวัดป่าสงวนวัดกัทลีพนารามและวัดสนวนนอกจังหวัดบุรีรัมย์ และวัดบ้านวังยางจังหวัดอุบลราชธานีสวดมาติกาและสดับปกรณ์ ประชาชนทยอยเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่อง บรรยากาศที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตลอดทั้งวันมีประชาชนทั้งชาวกรุงเทพมหานครปริมณฑลและต่างจังหวัดซึ่งส่วนใหญ่ผู้ปกครองต่างพาเด็กนักเรียนเดินทางไปร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพราะอยู่ในช่วงปิดภาคการศึกษาของโรงเรียนต่างๆ ทั้งนี้ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยโดยไม่ได้ทรงแบ่งแยกชนชั้นวรรณะหรือเชื้อชาติศาสนา และในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชบัลลภรักษาพระองค์นำอาหารขนมของว่างและน้ำดื่มพระราชทานไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ บริเวณหน้าประตูศรีสุนทรพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นประตูทางออกของประสบกนิกรหลังกราบสักการะพระบรมศพสร้างความปลื้มปิติให้แก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่งที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประชาชนขณะที่สำนักพระราชวังสรุปยอดรวมประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพของวันนี้ในช่วงเวลา ห้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกามีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหก คน และมีประชาชนถวายเงินเพื่อร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นเงิน สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ชุดสืบสารงานของพ่อวันนี้เสนอตอนโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริหรือแก้มลิงหนองใหญ่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงห่วงใยชาวจังหวัดชุมพรที่ประสบอุทกภัยเนื่องจากพายุโซนร้อนซีต้าในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้น้ำท่วมตัวเมืองชุมพรบางแห่งสูงกว่า สอง เมตร ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก อีกทั้งทรงทราบถึงภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นกับชาวชุมพรในอนาคต จึงได้มีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกรมชลประทานเร่งรัดขุดคลองหัววังพนังตักที่เหลือระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เมตรให้แล้วเสร็จในหนึ่งเดือนเพื่อช่วยระบายน้ำจากคลองท่าตะเภาลงสู่ทะเล พร้อมทั้งให้สร้างประตูระบายน้ำสามแห่งเพื่อควบคุมปริมาณน้ำในหนองใหญ่ โดยได้พระราชทานเงินจากมูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มาให้ดำเนินการก่อนจนแล้วเสร็จเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนที่พายุลินดาจะเข้าเพียงหนึ่งวันทำให้ตัวเมืองชุมพรรอดพ้นจากอุทกภัยซ้ำสอง นอกจากนี้ได้มีพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ ตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่ม มีสภาพภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติติดกับคลองหัววังพนังตัก ให้เป็นแก้มลิงธรรมชาติ เพื่อเก็บกักน้ำก่อนระบายลงสู่ทะเล และเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในฤดูแล้ง จังหวัดชุมพร กรมชลประทานและส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ และน้อมนำแนวพระราชดำริแก้มลิง ในการบริหารจัดการน้ำมาใช้จนประสบผลสำเร็จในการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพร
ในแก้มลิงนี้นะครับก็คือต้องใช้ประตูน้ำราชประชานุเคราะห์หนึ่ง สอง สามนะครับในการควบคุมน้ำให้ได้ตรงนี้นะครับจะเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าน้ำที่มามากเนี่ยเราจะต้องค่อยๆผ่อน การระบายน้ำนะครับ พอน้ำใกล้หมดต้องปิดนี่คือหลักการคล้ายๆที่พระองค์ท่านบอกว่า อมกล้วยไว้ก่อนใช่ไหมให้แก้มลิงคือมันจะเต็มอุ้งปากลักษณะเดียวกันต้องเก็บน้ำไว้เต็มที่ก่อนนะครับจนดูแล้วเนี่ยน้ำในคลองหัวพนังตักเราลดลงไปแล้วน้ำทะเลก็ไม่หนุนขึ้นมาแล้วอย่างนี้เราค่อยๆผ่อนออกไปได้นะครับนี่คือหลักการบริหารจัดการน้ำแล้วพระองค์ท่านรับสั่งแล้วว่าต้องมีประตูน้ำทั้งหัววังและพนังตักไว้ด้วย สิ่งที่ได้มากกว่านั้นอีกพระองค์ท่านก็คือบอกว่าน้ำเพื่อการเกษตรน้ำที่เก็บอยู่ในคลองหัววังพนังตักเนี่ยนะครับทำน้ำประปาได้ ผลักดันน้ำเค็มได้การประมงได้การเกษตรก็ได้อีกแม้กระทั่งการแข่งเรือ นะครับก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมไปแล้วครับ
ทั้งยังได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่เพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพและแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ การบริหารจัดการน้ำและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรที่ประสบผลสำเร็จอย่างยั่งยืนและทำให้น้ำไม่ท่วมตัวเมืองชุมพรมาเกือบ ยี่สิบ ปี และศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตเพื่อให้ผู้เยี่ยมชมได้ศึกษาและลงมือปฏิบัติจริงสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์และดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันโครงการนอกจากจะเป็นแหล่งศึกษาดูงานที่สำคัญแล้วยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัด ด้วยพระเมตตาบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทำให้ชุมพรวันนี้สุขร่มเย็นชาวจังหวัดชุมพรจึงได้ร่วมกันจัดงานวันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงของเราในเดือนกันยายนของทุกปี
พระมหากรุณาธิคุณของท่านเนี่ยที่ท่านให้กับพี่น้องชาวชุมพรนี้ไม่มีที่เปรียบเทียบและไม่มีที่สิ้นสุดด้วย นะครับ ท่านมองเห็นไปทุกอย่างความทุกข์ความสุขของพี่น้องประชาชนที่ท่านได้ พระราชทานแก้มลิงนี้ให้ไง ไม่มีที่เปรียบได้เลยครับ
รักที่มีให้พ่อ มากมายขนาดไหน ก็ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อ รักเรา
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสริสวภาฤกษ์สนันท์สวัสดีค่ะ